โทรมา เขาโทรมาทุกครั้งอ่ะคือเรารู้ว่าเขาเขาอยากเขาอยากให้เราไปเล่น
เดี๋ยวนะคะ
จริงๆคือเรื่องนี้เคยโทรมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า
เหมือนเกี่ยวกับเป็นครูเป็นอะไรนี่แหละ เรื่องนี้อยู่เขาก็ เงียบไปเพราะว่าเขาคงทำเรื่องอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ ก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วแกก็โทรกลับกลับมาอีกทีแต่แกโทรมารอบนี้แก เรารู้น้ำเสียงเรารู้อะไรแกหมดอ่ะแต่ แกต้องต้องมาเราต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเขา มาหาแก
แล้วเขาน้องเขาบอก
เหมือนพี่พลนี่คือเป็นผู้กำกับคู่บุญเราเลย
เอาอันนี้พูดจากใจนะ
เออ
ชอบทำงานกับแก อันนี้พูดจากใจเลยชอบชอบทำงานกับแกเพราะว่า
ชอบทำงานกับแก
หนึ่ง หนึ่งเขารู้ว่าเราทำอะไรได้สอง เขารู้ว่าเรา ทำอะไรไม่ได้ นึกออกไหม
รู้ใจกัน
ก็ประมาณนั้นนะแต่บางทีที่อื่นเราต้องทำให้ได้
แต่บางคนก็บอกว่าทำงานกับพี่พจน์ยากเราไม่มีความรู้สึกนั้น
ไม่รู้ ผมชอบอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นไงแต่ละผม
คือมันทางเดียวกัน
ถ้ามันผมชอบด้วยแต่ด้วยความที่ น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยความที่เราเป็นตลกอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เราก็จะไม่ชอบอะไรที่มัน
แพทเทิร์น
เออเพราะเราเคยทำมาแล้วแต่เนี้ยมันท้าทายมันท้าทายตรงที่ว่าเอออย่างน้อย
เออ เออ
เวลาเราเสนอไอเดียอะไรแกก็
รับ
อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ก็ก็แล้วแต่แกแต่แกมัน มันอิสระเอางี้ดีกว่ามันเราอยากทำงานแล้วมันอิสระ
ก็เลยเป็นผู้กำกับคนเดียว
แสดงว่าเรา happy กับการที่ไม่ต้องมีสคริปต์
ถูกแต่ว่าแต่จริงแล้วแต่จริงพี่พศกับแกคิดไว้แล้วนะเหมือนว่าเขาไปทางภาพของเราไปทางภาพทางสนามอะไรเงี้ย
อ่าเขาอยู่ในหัวของเขาอยู่
เออ เหมือนเขาเอาเงี้ยเขาเหมือนเขาเหมือนโปรโมเตอร์มวยวัดอ่ะเหมือนเหมือนเรามวยวัดอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราต่อยอ่ะเราต่อยเต็มที่เหมือนกันแต่แกก็รู้ทางภาพเลยแกไปตัดไปต่อไปนู่นไปนี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เรียกว่าถ้าพี่พศทำหนังกี่เรื่องถ้าอยากใช้พี่แจ๊คคือได้เสมอ
ก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่น้อยมากนะ
เดินมาทางนี้นะ
ถ้าเราพูดเราจริงๆว่าน้อยมากนะถ้าถ้าเป็นนับเห็นจริงๆอ่ะแต่ส่วนใหญ่หลักๆเขาก็ ก็อยู่ไปเล่นให้แกให้แกนะมัน
อ่า
ถามว่า บางทีเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามัน มันรู้สึกว่าเออไม่รู้นะ
มัน happy ที่จะทำ
เออ
พี่คนนี้แล้วแบบว่าพี่คนเขา
เขาเออเขาก็เขาก็ใจมันมัน อะไรอย่างเงี้ย
คือคิวจะเล่นแค่ไหนก็ต้องเคลียร์ให้เขาให้ได้ใช่ไหมพี่แจ๊คค่ะ
ถือว่า
ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะเขาก็คือเขาก็เป็น มาเฟียมูวี่คนหนึ่งเหมือนกัน
มาเฟียมูวี่
เราเรารับของพ่วงกับคนอื่นบ้างไหม
ก็บ้างแต่ว่าแต่ถ้านับเรื่องจริงๆอ่ะเล่นกับพี่พศบ่อยที่สุด
อ่า
ถ้านับจริงๆก็จะ ตั้งแต่หลวงพี่แจ๊สมา ด้วยแต่ที่สมัยก่อนนะเราไม่เคยได้เป็นเราไม่เคยได้เล่นเป็นตัวแสดงนำไง
อ่า
น่าจะเป็นเรื่องแรกที่อยู่กับพี่พศก็คือหลวงพี่แจ๊สแล้วนี่มัน
เราได้นำ
พอมันประสบความสำเร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็
happy
เราก็อยากได้
เล่นต่อต่อ
เขาเขาก็เหมือน เอาจริงเขาก็เหมือนคนที่ เห็นค่าเราในวันแรกนะ
อ่า
จนวันเนี้ยเขาก็ยังเห็นเราอยู่
อ่า
อะไรแบบเนี้ยเราก็อยากอยู่ในที่ที่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้แต่อยู่ในที่ที่คน
อ่า
คนดูเข้าใจเราหรือว่าไอ้นี่เราก็พอแล้ว
อ่ะพี่แจ๊คคะกับ
อ่ะถามถึงเรื่องที่โดนลูบเป้าหน่อย
กับตำนานล่าสุดใหม่ล่าสุดค่ะหามหาม
อ่า
ครับ
ลงเวทีเลยพี่ขา
ช่วงนี้มันก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้มัน ไม่ช่วงนี้มัน มันบอบบางมากๆสำหรับสำหรับสำหรับตัวพี่อ่ะ ที่เรารู้สึกมันไม่เป็นตัวเองมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วอะถามว่า มายไหมไม่ได้มายนะที่มาจับ
เรื่องลูบเป้า
เพราะเราเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วแต่
อ่าอ่า แต่
ทีเนี้ย เรามีครอบครัว เรามีลูกในผับมีโทรศัพท์ทั้งทั้งที่ผับเนี่ยมันความ dark มันมีร้อยพ่อพันแม่เราอยู่กันเรารู้อยู่เราไม่ต้องพูดอะไรกันหรอกถูกไหมแต่ว่า ทีเนี้ย มัน เมียเราอะเป็นห่วงเรา
อืม
เขาเป็นห่วงเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในที่สว่างเราไม่ได้อยู่ในที่มืด
อืม อืม
เราเข้าใจ ไอ้ตัวเราเคยอยู่ที่มืดมาก่อน พออยู่ที่สว่างเราก็คิดว่ามันคงจะไม่ไม่เป็นอะไรแต่ถามที่ที่พูดไปอะโมโหจริง
อืม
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 ๆพอพอมันเลิก
ไม่ได้ว่าแซวนะ
ไม่ได้อ่า
ด่าจริงด่าจริง
พูดจริงเพราะเป็นคนพูดพูดจริงแล้ว
อืม
พูดจริงแล้วก็ก็บอกไปว่าอ่า
ได้เลยค่ะ
ลองต้องการแค่นี้เหรอ แค่ โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ แค่นี้เหรอ จับไปแล้วถ้า บอกแล้วบอกอะไรจำนั้นจำไม่ได้นะมันก็เมาด้วยถ้า ผัวน้องดู
อ่า
ถ้าถ้าเท่าที่จำถ้าผัวน้องดู
อืม
เมียพี่ดู
อ่า
เห็นอย่างเงี้ย เหมือนอะไรพูดเลยมันมันมันโอเคเหรอพูดอย่างนี้พูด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 ไป ไอเราก็นิสัยคนขี้ประชด
อ่า
อ่า
แบบเขาทำเลย
อ่ามึงอยากจับมึงจับไปเลย
เออก็จะ
อืม
เราก็จับแต่
เขาก็บ้ายุ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
เออ
เขาเมา
เออ
เราก็บอกว่ามันสื่อสารไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นคำอ้างเราไม่ต้องมานับกันถือว่านะถ้าเขาเมาก็คือเขาเมา
ก็จบ
เมา
แต่แล้วเขาก็เราไปชอบในสิ่งนี้เขาก็โทรมาบอกพี่แจง
เออ
แล้วพี่แจงก็โกรธโกรธโกรธพี่เหมือนกัน
อ่า
เออว่า
โกรธพี่เหมือนกันว่าทำไมโกรธพี่บวงด้วยทำไมไม่ดูแลกัน
ไหมคะ อ่าวิธีการ
ถ้าคิดใน part จริงๆเราไม่ต้องมาอะไรกันเลยนะ
อ่า
แต่ถ้าคนมองอ่ะ คนที่เขา อคติมันจะมีหลายแบบ
อืม
นู่นนี่นั่นไม่ไม่ผัวอยู่บ้านนู่นนี่นั่นนี่
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความระวังเหมือนกันหมดเมียผมก็ระวังภาพพจน์ของผัว
ค่ะ อ่า
เพราะผัวต้องทำมาหากินตรงนี้
ค่ะ
ไอ้ตัวผัว
ก็ไม่
ก็จะเป็นคน
อะไรก็ได้
จริงๆไปทัทุกสถานการณ์แบบกูเป็นก็กูเป็นของกูอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่บางที
อ่า อ่า
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ
วิธีการแก้ปัญหามันก็เลยรู้ว่าแบบบางทีเราประชดไปมันก็แบบไม่ได้อะไรใช่
ไม่ได้ผล
ไม่ได้อะไร
ไหมพี่แจ๊ค
แต่มัน มันก็จับแต่มันยากไง เราอยู่กับโทรศัพท์ทุกเครื่องทุกคนที่จับจ้องเราคนไม่ชอบเราคนชอบเราคนรักเรามันมัน มันมั่วซั่วกันไปหมดแหละแต่ว่าเราก็ว่า ก็จะระวังให้มากขึ้น
อืม
ที่สุดแล้วกัน
จริงจริงๆโดนบ่อยไหมพี่แจ๊ค
บ่อยก็จะบอกอันนี้อันนี้พูดตามหลักความจริงนะ ผมมีหน้าที่ไป
สร้างความสนุก
เพื่อร้องเพลง
ค่ะ
ให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนเต้นบางทีเราแบ่งแยกไม่ได้นะว่าในหนึ่งล้านเนี่ยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะหนึ่ง
ห้ามเอา
พูดมากก็จะมีคนที่แบบว่า
พูดอะไรวะ
เฮ้ยร้องเพลงเถอะ
อ่า
ไอ้คนบอกเห็นร้องเพลงมากๆไม่เห็นมันไม่เห็นพูดอะไรเลยวะ
ไม่พูดอะไรเลย
มันไม่มีอะไรพอดีหรอก
เอาใจยาก
ไม่มีอะไรพอดีใช่เราก็จะทำ เสียงข้างมากที่สุดคือว่า ด้วยความเราเป็นตลกอยู่แล้วเนี่ยพอเราเวลาเราพูดมากเนี่ย บางทีการเป็นนักร้องมันไม่ได้ถูกคาดหวังเวลาพูดเยอะมันโอเคแต่เวลาเป็นตลกพูดมันไม่ได้ ก็เลยต้องเล่นดนตรีให้คนเต้น
อ่า
คนเต้นเยอะกว่าคนพูด คนอยากคุยกับเราเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สามารถชั่งน้ำหนักได้อะแต่แค่ว่า มันยากมากอะ
อืม
ชงเหล้าอย่างเงี้ย
ทำตัวอะ
เออถามว่าพรุ่งนี้เรามีงานต่อเราไม่ได้หยิ่งหรอก ชงเหล้า เอาเอาเงินมาให้เราไม่ได้ดูถึงเงินสักบาท
ยกให้เรา
ไม่ได้ดูถึงเงิน ยื่นเงินมาเพื่อจะให้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวก็เดินรูดไปเองแหละแต่
กินเรา
อ่า
บางทีเขาไม่ได้เข้าใจไงแต่ถ้าถ้าทำอะไรไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษด้วยบางที เงินครับ เอาเหล้ามาให้เนี่ย มันด่าสองคมเลยนะไม่กินนี่หยิ่งเลยนะ
อืม
กินไปก็พรุ่งนี้ก็พังอีก
ไม่ไหวอีก
สุดท้ายอยาก
อะไรอย่างเงี้ยมันพูดยาก
อ่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรกับกับคนที่ไปดูคอนเสิร์ตหรือคนที่แบบจะละลาบละล้วงศิลปินอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็
พูดยากมาก
เออ
โดนกันเยอะ
โดนเหมือนเป็นเทรนด์แล้วพี่แจ๊คตอนนี้
เออ
ใช่ บางทีอ่ะคนที่อยู่ในแสงไฟอ่ะมันยากนะ ยากนะที่จะโต้ตอบ
อ่า
โต้ตอบแรง
แรงก็ไม่ได้
แรงกระแทก เขากระแทกมาแบบนี้เราไม่สามารถกระแทกแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะ คนทำงานเนี้ยเขามีหัวจิตหัวใจนะเขาไม่ต่างจากคุณเลยนะคุณไม่ต้องมาพูดหรอกว่า เป็นคนของประชาชนทุกวันนี้ไม่มีใครเป็นคนของประชาชนเป็นคนทำมาหากินหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่ดีของใครคุณหาตัวอย่างที่ดีของตัวคุณเองคุณไม่ต้องมา ไม่รู้นะคุณจะมองใครไม่ได้แต่ว่าอย่ามาพึ่งพวกผมเลยคนเรามันจะดีได้มันดีด้วยตัวตัวเองไม่ต้องไม่ได้ดีด้วยใครหรอกเราต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะ ถ้าคุณไม่ได้ให้เกียรติเขาแล้ว แล้วคุณจะให้เขามาให้เกียรติไม่มีคุณต้องให้เกียรติเขาก่อนเขาถึงจะให้เกียรติคุณแค่นั้นเอง
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน โอเค
โอเคครับ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่แจ๊คเชิญครับ
พี่ใจสวัสดีนึง
ได้ครับ
แจ๊คต้องนี้ครับ
ไปงานไหนต่อคะ